อาจารย์ชนะชนให้เม็ดเดียวแขนๆบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว จวดกันต่อ หลังเขาเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เม็ดเดียวหนึ่งตุลาหกแปดก่อนช่องปิด จวดกันต่อหนึ่งพฤศจิกาหกแปดจวด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับสาวเมืองอำนาจ channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้เป็นของอาจารย์ชนะชนค่ะพี่น้องค่ะแชมป์เม็ดเดียวค่ะพี่น้องเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวล่างค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนช่องปิดเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นให้เจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้องค่ะมีคลิปยืนยันในหน้าช่องเด้อค่ะ งวดหนึ่งตุลาหกแปดมีคลิปอยู่หน้าช่องเด้อค่ะพี่น้องคะเขาไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องฝากกดติดตามช่องสาวเมืองอำนาจ channel นำแน่เด้อค่ะพี่น้องเป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ของเซียนในช่องของสาวเมืองอำนาจเองเด้อค่ะพี่น้องคะช่วงนี้ก็ยังติดไลฟ์สดยังบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเขามากดติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้คนติดตาม หนึ่งพัน คนค่อยสิไลฟ์สดได้เนาะค่ะพี่น้องคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อจ้า มาค่ะ มาโทรหาอาจารย์ชนะชนกันค่ะพี่น้องคะ
เหรอ
สวัสดีค่ะพี่ชน
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสบายดีบ่ค่ะอ้าย
สบายดีอยู่
โอ้ยงวดว่าหานี่เป็นจังไดน้อค่ะ
หมานอยู่พอได้เล่มอยู่
พอได้ <laughs> พักพักไปงวดพักไปงวดหนึงเนาะค่ะอ้ายเนาะ
ครับ
ป๊าดงวดผ่านที่ผ่านมาแม่อ้ายบักเจ็ดแปดแหมคืองามคักแท้ค่ะ
เออ
มาทั้งเจ็ดแปดมาทั้งเจ็ดเจ็ดเลยเนาะค่ะ
ครับ
จวดจัด
บ่ให้เล่นบ่เล่น
<laughs> จวดจัดฟาดบึ้มคักเฮ้อเสียดายเสียดายหนูเสียดายแฮงอ้ายเออ หนูเสียดายหนูเสียดายแฮงถอนโตพอถอนโตพอถอนโตแล้วบาดนี้ป๊าด จุกเลยหนูก็ได้ <laughs> เป็นจังไดค่ะงวด
อดเลย
หา
อดเลยไปเนี่ย
อดเลยแล้วค่ะอดเลย
อดรวยกับเขา
เอออดรวยนำเขาเลย ได้เป็นแสนผลที่อ้ายงวดงวดก่อนน่ะ
ครับ
ป๊าดโธ่อ่อนซ้อนนำเนาะค่ะ ดวงไผดวงมันเนาะ
สามสามตัวสามตัวก็แตกบ่เห็นเรื่องที่ส่งแม่นะ
เออสามตัวก็แตก
เลขวินเหรอเลขเอาไปวินเหรอเล่นนั้น
อื ม
เลขสามสองสามตัวสามตัว
อืมนี่ล่ะค่ะอ้ายแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งดวงมันแข่งกันบ่ได้เด้จ้ะ เห็นบ่หนูเห็นอยู่หนูก็บ่ซื้อเห็นบ่เห็นอยู่ก็บ่ซื้อเห็นอยู่ก็บ่เอามันอยู่กับดวงคนเฮาอีหลีเด้อจ้าแนวหมู่นี้เออ
อืม ดวง
แม่นดวงล้วนๆเลยหนูสิเถียงคอขาดเลยผู้ใดว่าโอ๊ยให้บ่แม่นให้บ่แม่นบ่แม่นเด้อจ้ะเออบางเทื่อเฮาเห็นเฮาก็บ่เอาก็มีเนาะค่ะพี่ชนว่าบ่
เป็น
อืมเป็นจั่งใดงวดนี้อ้ายเม็ดเดียวคือเก่าบ่ค่ะ
เป็นเดียวคือเก่ามั่นใจคือเก่า
ป๊าดโธ่ข่อยออนซอนใจเจ้านี่ล่ะข่อยออนซอนแรงอีหลี <laughs> เม็ดเดียวโสไปโลดเนาะค่ะอ้ายโสจวดไปโลดเนาะอ้ายเนาะ
แม่น ผิดคือผิดถูกคือถูกบ่หมดหลายดี
แม่น แม่นใจใจใจนี่ล่ะหนูมักคนแบบนี้ล่ะหนูมักคนใจใจแบบนี้ล่ะค่ะนี่ อืมป๊าดเม็ดเดียวเม็ดเดียวหยังก็อ้ายเม็ดเดียวของอ้ายค่ะ บนเนาะ
บนบนเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่ง
ว้าดซ้ำเม็ดเดียวอีหลีตัวนี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งตัดเลยเนาะที่ค่ะอ้าย
แม่น
อืมโตกันเฮากับแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะ
อ่าตัวกันแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปด
อืม แม่นกันไว้กันไว้เนาะค่ะ แล้วล่างกับเม็ดเดียวคือกันบ่คะอ้าย
ครับ เดียว
ป๊าดศูนย์ห้าว่าติงามพร้อมเดะ
ครับ
อืม
แม่น
กันศูนย์สองว่าติจ้ะ
ศูนย์สองไม่ต้องเอาหรอกศูนย์สองเอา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 เป็นแปดแปดดีกว่าเป็นแปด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 มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
อ๋อ อืม
แปด
เว้าซะง่ายๆซะอ้ายเด่นแปดว่าหั้นเถาะงวดนี้
แมนเด่นเด่นแปด
วิ่งรูดแปดได้เลย วิ่งรูดแปดได้เลย
แมน แมน
ป๊าดจวดๆขอให้มันหมานมันหมานเด้อค่ะอ้าย
ครับ
อืม อันสู้ไปนำกันเด้อค่ะอ้ายช่องใหม่เฮาก็คนติดตาม เอฟ ซี ติดตามบ่ทันหลายแต่ว่าอ่าตัวหนูก็เชื่อมั่นอยู่ค่ะว่าผลงานของอาจารย์เฮาก็บ่ได้น้อยหน้าต่ำตาอ่าผู้ใด เอฟ ซี เฮาก็น่าสิหลั่งไหลเข้ามาคือเก่าสู้ไปนำกันเนาะค่ะอ้ายเนาะ
ครับ
อืมมันหมานเป็น
เดี๋ยวก็ดีเองนะ
เออแม่นค่ะ มันหมานค่ะ มันหมานไปนำกัน หนูก็โอ้พักใจไประยะหนึ่งอยู่เดะค่ะ <laughs> ยอมรับว่าแบบ โอ้เสียหลักไปเลยความรู้สึกเสียหลักไปเลยกว่าสิตั้งหลักมาได้แหมค่ะอ้ายอืม
อ่า
กว่าสิตั้งหลักมาได้แต่ว่าหนูก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ความพยายามเราอยู่หม้องใดความสำเร็จเราก็สิอยู่หม้องหั้นแม่นบ่เนาะอ้ายเนาะ
แมน
อืมขอบคุณแนวทางของอ้ายอีหลีเด้อค่ะ ที่อ่ายังเป็นหลังบ้านของสาวเมืองอำนาจคือเก่าสู้ไปนำหนูเด้อค่ะอ้ายสู้ให้ช่องนี้น้อยช่องนี้เป็นช่องใหญ่ให้ช่องให้คนรู้จักไปนำกันเด้อค่ะอ้าย
ได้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 
มีมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ค่ะ
ครับผู้ใดเห็นก็ขอให้โชคดีขอให้หมานขอให้ปังคืองวดก้อนนั่นแหละ
อืม
โอเค
ครับผม
ฝากกดติดตามช่องไอ้สาวเมืองอำนาจ channel แล้วด้วยครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้กัน
อืม สู้ๆไปนำกันเนาะค่ะพี่ชน
ครับครับสู้ๆไปด้วยกัน
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอ้าย
เดี๋ยวสักมือก็รวยเดี๋ยวสักมือก็รวย
<laughs> มันต้องมีมื้อหนึ่งเป็นของเฮาแหล้วเนาะค่ะอ้าย
ครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
โอเคครับ ครับครับ
ก็ได้ฟังเสียงของอาจารย์ชนะชนกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งผลงานของเพิ่นวันที่หนึ่งตุลาหกแปดค่ะพี่น้องเป็นหยังคือต้องย้อนหนึ่งตุลาหกแปดเพราะว่าสิบหกตุลาหกแปดช่องเฮาบ่ได้มีคลิปของอาจารย์ใดลงเด้อค่ะเพราะว่าแอดก็พักใจพักกายเพิ่งจะมาเฮ็ดของงวดหนึ่งพฤศจิกายนต่อกันค่ะพี่น้องคะมาค่ะมาเบิ่งกันค่ะ หนึ่งตุลาอาจารย์ชนะชนเพิ่นให้ห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องคะ เขาทั้งโตกันเขาทั้งโตเน้นเลยค่ะเห็นโตกันของอาจารย์เพิ่นบ่ค่ะเจ็ดเจ็ดค่ะพี่น้องคะเขาทั้งเจ็ดแปดเขาทั้งเจ็ดเจ็ดเลยเด้อค่ะจวดคักแล้วยังมาออกย้อนหลังของเพิ่นอีกเด้อค่ะหกเก้าเก้าหกงวดที่ผ่านมาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเด้อค่ะพี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องคะขอบคุณแนวทางของอาจารย์ชนะชนน้ำเด้อค่ะที่มอบมาให้ลงช่องของสาวเมืองอำนาจ channel ค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามช่องให้นำแน่เด้อจ้ะเพื่อที่จะได้ขึ้นไลฟ์สดพบปะกับอาจารย์เพิ่นเร็วๆเนาะค่ะพี่น้องคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ